สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนคะในฐานะที่เราเป็นครีเอเตอร์เราเป็นชาวครีเอเตอร์อดที่จะได้รับข้อมูลข่าวสารจากเพื่อนๆไม่ได้นะคะเราจะต้องมีการหน้าที่ของเราคือการมีปฏิสัมพันธ์เมื่อเราเข้าไปมีปฏิสัมพันธ์ไปพูดไปคุยกับครีเอเตอร์เพื่อนๆของเราแล้วสิ่งที่เราจะได้รับมาก็คือข้อมูลและข่าวสารต่างๆจากเพื่อนถามว่ามีประโยชน์ไหมมีประโยชน์มากค่ะเพราะว่าการที่เราได้รับข้อมูลข่าวสารข้อปฏิบัติที่ดีจะทำให้เรามีการพัฒนาขึ้นแต่คราวนี้ว่ามันก็จะมีอยู่ว่าข้อมูลข่าวสารที่มาจากพื้นฐานของความปรารถนาดีจากเพื่อนๆที่มอบให้เรานั้นเมื่อเราได้รับมาแล้วนะคะทุกคนยังเอาไปใช้เลยไม่ได้ค่ะเราจะต้องเอาข้อมูลข่าวสารนั้นมาวิเคราะห์ก่อนมาคิดก่อนมาหาข้อมูลก่อน หาข้อมูลที่ถูกต้องและตกผลึกให้ได้จึงนำข้อมูลนั้นไปใช้นะคะดีอย่างไรคะการที่เราคิดก่อนที่เราหาข้อมูลก่อนจะทำให้ข้อมูลที่เราได้มาและสิ่งที่เราจะนำไปใช้งานจริงบนหน้าที่ของครีเอเตอร์ของเรานั้นไม่มีข้อผิดพลาดค่ะหลายๆคนมีข้อมูลได้รับข้อมูลมาแล้วก็สงสัยว่ามันจริงไหมอ่ะมันใช่ไหมมันใช้ได้ไหมอย่างเช่นเมื่อเราทำการไลฟ์สด เราทำการไลฟ์สดนะภาษาอังกฤษไลฟ์สดภาษาไทยถ่ายทอดสดนะความหมายเดียวกันบางคนก็บอกว่าห้ามพูดคำว่าไลฟ์สดนะมันจะผิด จากความคิดของพี่อึ่งนะคะทุกๆคนค่ะไม่ผิดค่ะสามารถพูดได้พี่อึ่งก็เลยออกมาทำคลิปนี้ให้ทุกๆคนฟังว่าสามารถพูดได้แน่นอนไม่ผิดเพราะว่าถ้าทุกคนกลับไปดูนะคะว่าสิ่งใดห้ามพูดสิ่งใดห้ามสร้างสิ่งใดห้ามทำเผยแพร่บนแพลตฟอร์มนี้ก็คือคำหยาบค่ะคำนินทาคำกล่าวร้ายคำส่อเสียดหรือคำพูดใดๆที่ทำให้อารมณ์ของผู้ฟังไปในเชิงลบหมายความว่าจากอารมณ์ดีๆเมื่อฟังแล้วมันหดหู่มันห่อเหี่ยวมันทำให้อารมณ์มันไปในทางลบมันไม่ได้เป็นไปในทางบวกนั่นคือไม่ควรจะพูดคำหยาบคายคำนินทาคำส่อเสียดคำกล่าวพาดพิงถึงบุคคลที่3ซึ่งเป็นไปในทางลบอันนั้นเราไม่ควรพูดแต่คำว่าไลฟ์สดทุกๆคนค่ะคิดดูซิว่าห้ามพูดได้อย่างไรมันไม่ได้เป็นอะไรที่ห้ามพูดแต่หลายๆคนก็ไม่กล้าพูดการที่เราไม่กล้าพูดการที่เราไม่กล้าแยกแยะคราวนี้ถ้าเราทำไปเรื่อยๆมันจะติดเป็นนิสัยค่ะนิสัยคือ เราอ้างอิงแต่ความรู้ของคนอื่นเราอ้างอิงเราเคารพความรู้ความคิดของคนอื่นจนบางครั้งเราละเลยที่จะเคารพในความคิดของตัวเองความถูกต้องเกิดผลเสียอย่างไรคะการเคารพคนอื่นเกิดผลดีค่ะทำให้คนอื่นรักใคร่เราอุ้ยว่านอนสอนง่ายผลเสียที่เกิดขึ้นนะคะเราอาจจะพลาดโอกาสค่ะทุกคน เราจะค่อยๆบ่มเพาะนิสัยความเป็นคนขี้หวาดระแวงขี้กลัวโดยไม่มีเหตุผลนะคะทำให้เราอาจจะสูญเสียโอกาสที่จะก้าวไปข้างหน้าค่ะการทำงานทุกๆอย่างในทุกๆหน้าที่ต้องมีการพัฒนาและก้าวหน้าขึ้นเป็น step step แต่ถ้าเกิดเราถูกตัดตอนด้วยความคิดของตัวเองแบบนี้แล้วเราจะเอาความก้าวหน้านั้นมาจากไหนคะทุกๆคนค่ะพี่อึ่งจึงมาทำคลิปบอกกับทุกๆคนว่า ไม่ว่าจะเป็นข้อมูลข่าวสารใดๆก็ตามไม่ใช่เฉพาะเรื่องนี้เรื่องเดียวนะคะในทุกๆเรื่องหากเราได้รับข้อมูลข่าวสารคำพูดคำบอกเล่าคำกล่าวอะไรก็ตาม มาแล้วนะคะทุกคน ข้อ1เชื่อว่าผู้ที่บอกเราปรารถนาดีข้อ2ไปหาข้อเท็จจริงค่ะไปหาข้อเท็จจริงมาแล้วข้อ3ก็คือลงมือทำตามที่เราตัดสินใจและเราพิจารณาแล้วว่าถูกต้องค่ะถ้าเราไม่ลงมือทำด้วยตัวเองเราจะไม่รู้ว่าสิ่งนี้ถูกหรือผิดด้วยตัวของเราเองอย่าลืมนะคะว่า Facebook มีการปรับปรุงและพัฒนาในทุกๆด้านทุกๆเรื่อง ข้อมูลบางเรื่องที่มันเป็นเรื่อง ดีมันเป็นเรื่องถูกต้องในอดีตกาลอะไรที่เป็นเมื่อวานก็เรียกอดีตนะเมื่อวานถัดไปเรื่อยๆถัดลงไปเรื่อยก็เรียกว่าอดีตอะไรที่มันเกิดขึ้นมันดีงามในอดีตมันใช้ได้ในอดีตปัจจุบันมันอาจจะใช้ไม่ได้ก็ได้เพราะว่าอย่าลืมว่า Facebook มีการปรับปรุงเปลี่ยนแปลงเงื่อนไขเพื่อการพัฒนาเพิ่มมากขึ้นนะคะเพราะฉะนั้นได้รับข้อมูลข่าวสารอะไรมาก็ตาม คิดวิเคราะห์แยกแยะแล้วค่อยลงมือทำเชื่อมั่นคนอื่นเป็นเรื่องดีแต่สิ่งที่ดีที่สุดคือเชื่อมั่นในความคิดของตัวเองนะคะที่พูดนี้เพื่อให้ทุกคน พัฒนามีความก้าวหน้าอยู่บนพื้นฐานของการเชื่อมั่นในตัวของตัวเองค่ะคลิปยาวนิดนึงนะขอบคุณที่ถ้าจะมีใครรับฟังเพราะพี่หญิงคิดว่ามันอาจจะมีประโยชน์บ้างไม่มากก็น้อยนะคะสำหรับเพื่อนๆทุกคนค่ะคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะรักนะจุ๊บๆค่ะ